อันแรก แบ่งแล้วนะคะแบ่งแล้วอันแรกแบ่งตามลายลักษณ์อักษรข้อที่หนึ่งแบ่งตามลายลักษณ์อักษร ลายลักษณ์อักษรแปลว่าอะไร ตัวหนังสือตัวที่บันทึกเอาไว้ อาจจะบันทึกเป็นรูปภาพบันทึกเป็นสัญลักษณ์ นะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะ เอาลองดู หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเขียนหรือยัง เขียนแล้วเขียนแล้ว เขียนไปเขียนไป จะได้มีหลักฐานไว้หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรบรรทัดนี้ไม่ต้องเขียนบรรทัดนี้ไม่ต้องเขียนนะเพราะมันจะซ้ำกันข้างบนหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรคือเอาเขียนสีดำหลักฐานที่บันทึกไว้เป็นตัวอักษรลงบนวัสดุต่างๆนะเขียนบันทึกไว้บนวัสดุต่างๆแถบบ้านของนักเรียนมีไหม ในชุมชนมีไหม ของเก่าแก่โบราณถูกต้องไม่ได้กลัวเนี่ยมีไหม นะ สมุดคอย มีไหมคะ จารึกไว้บน ก้อนหิน ไว้บน หนังสัตว์ นะ หรือ ไว้บนใบไม้ นะมีไหม เอาเขียนไว้ก่อนเขียนตัวสีดำ จะไปเขียนหรือยังคะ จะไป พอมาถึงตรงนี้นักเรียนเข้าใจว่ายังไงคะ ทั้งหมดเรื่องราวในประวัติศาสตร์เราจะกล่าวอ้างลอยๆได้ไหมไม่ได้มันต้องมีอะไรหลักฐานขึ้นมาพิสูจน์มีชิ้นมีส่วนมีลายลักษณ์อักษรอะไรพวกนี้มาพิสูจน์ว่าสิ่งเหล่านั้นมีจริงเป็นจริงตามเหตุการณ์นั้นในอดีตนะเราก็เลยเอาหลักฐานหรือร่องรอยที่บรรพบุรุษของเราสร้างเอาไว้เนี่ยมาแบ่งเป็นพวกนะเพราะมันมีเยอะ นะแบ่งเป็นพวกก็แบ่งอันแรกคือแบ่งตามลายลักษณ์อักษรอันแรกก็คือแบ่งตามลายลักษณ์อักษรที่มีการจารึกลงบนวัสดุยกตัวอย่างเช่น จารึกบนอะไรคะ บนหิน นะต้องเอาสิ่วเอาค้อนมาตอกตอกตอกใช่เปล่า หรือจะเอาเลือดไปทาดี เลือดไปทานี่จะอยู่ไหม เคยฟังไหมเรื่องเอาเลือดไปจารึกบนก้อนหินนะเคยไหม นางอะไร เรื่องสังทองอ่ะพระสังนะรู้จักพระสังไหม ที่มีนางยักษ์อ่ะ มีนางยักษ์ มีเปล่านางพันธุรัตน์ตามพระสังขึ้นไปที่ชายเขา อ้อนวอนให้พระสังลงมาก็ไม่ลงทำยังไง ด้วยความรักทำไมคะเขาเรียกว่าอะไร มันอะไร ก็อักเลือดออกมาก็เลยเอาเลือดเนี่ยทำไมคะจารึกมนคาถา เวทมนคาถาเรียกเนื้อเรียกปลาไว้บนไหนบนก้อนหินแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง นะเราจารึกบนแผ่นหินหรือเรียกว่าแผ่นศิลาแผ่นไม้ได้ไหม ได้ นะแผ่นไม้ก็ได้นะ อันนี้จารึกบนอะไร แผ่นไม้เหรอ ดูให้ดีดูให้ดี บนอะไรเวลาเราไปฟังพระเทศน์นะพระถืออะไร ใบลานใบลาน นะใบลาน นะ อันนี้หรือจารึกเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวนะอันนี้ มีการเขียนบันทึกเอาไว้ในเรื่องการชนช้างอย่างนี้เป็นต้นสงครามยุทธหัตถีนะต่อไป นี่ เขียนไว้ นะเขียนไว้ ในสมัยก่อนอันนี้สมัยไหนเนี่ย พุทธศักราช 2470โอ้โห นะเรื่องราวนี้เขาเขียนไว้เพราะตอนนี้เรามีตัวหนังสือแล้วหรือยัง มีแล้วนะมีแล้วเอาต่อไปอันนี้เป็นตัวหนังสือ นะเราได้ประโยชน์อะไรจากตัวหนังสือเหล่านี้ ได้ความรู้ได้เรื่องราวได้ชีวิตวิถีชีวิตได้คาถา ได้รู้ว่าสมัยนั้นเขาอยู่กันยังไงและโดยเฉพาะพงศาวดารเนี่ยเขาจะบอกเรื่องราวเหตุการณ์ของเมืองนั้นๆเหตุการณ์เป็นช่วงๆไปเขาจะบันทึกเอาไว้ เอาต่อไป เป็นแบบลายลักษณ์อักษรแล้วอีกประเภทหนึ่ง น่าจะเป็นอะไร หลักฐานถ้าสมมุติเอามาทำเป็นสองพวกพวกที่หนึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นตัวหนังสือเขียนอีกพวกหนึ่งจะเป็นตัวหนังสือไหม เป็นสิ่งของ มีการจารึกไหมไม่มีเพราะฉะนั้นหลักฐานอีกพวกหนึ่งก็คือพวก ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอ้าวเขียนลงไป อันนี้ไม่มีตัวหนังสือปรากฏแต่เป็นสิ่งที่ เป็นได้หลายอย่างเป็นสิ่งก่อสร้างเป็นสิ่งที่สร้างขึ้น นักเรียนจะยกตัวอย่างให้ครูฟังได้บ้างไหม เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วไอ้ที่เป็นลายลักษณ์อักษรตอนนี้อยากให้พูดหรืออยากให้บอกสิ่งที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมีไหม เคยเห็นอะไรบ้างที่มันเก่าแก่โบราณแล้วไม่เป็นตัวหนังสือมีไหมคะ มีไหมเอ่ย เมื่อกี้เป็นลายลักษณ์อักษรผู้ชายช่วยผู้หญิงดูหน่อยนะคะ ลองช่วยกันเดาซิว่าหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เราเคยเจอ มันน่าจะมีอะไรบ้างอ้าวลุกขึ้นยืน คะ สถานที่ลองยกตัวอย่างมาสักที่หนึ่งสิ คะ อยุธยานะคืออะไร อยุธยาทั้งจังหวัดจะเอาส่วนไหนล่ะ อะไรคะ ตรงที่เป็นซากปรักหักพังใช่ไหม อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เอาอะไรอีก อะไรอีก อะไร ตอบเลย ตอบ มีอีกไหมคะ ไม่เคยเห็นเลยเหรอ เอาไม่เคยเพื่อนๆผู้ชายบอกทางนี้ว่า วัตถุโบราณ ที่เรารู้จักนะเอาคนข้างหน้าช่วยตอบสิอีกสักอย่างหนึ่งอะไรคะ เครื่องใช้ เครื่องใช้ตอนนี้ใช่ไหมเครื่องใช้ แบบที่เรากำลังใช้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่มันอยู่ที่ไหน ที่เขาเก็บเอาไว้ให้เราดูใช่ไหมคะอ๋อ เอาคนข้างหลังบ้างคนข้างหลังบ้าง ข้างหลังวรวีตอบไปหนึ่งอย่าง ข้างหลังวรวีหนูคิดว่าน่าจะเป็นอะไรเพื่อนบอกว่าอันนั้นบอกว่าสถานที่อันนั้นบอกว่าเครื่องใช้หนูว่าจะตอบอะไรดีคะที่หนูรู้จัก สิ่งบูชา สิ่งที่เราบูชาใช่ไหมอะไรคะ พระอย่างนี้ใช่ไหมคะ นั่นแหละถือไม้ไว้แถวๆนั้นก่อนนะ ดูตัวอย่าง อะไรที่ไม่ใช่งานเขียนแต่มันเป็นหลักฐานที่บอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็จะอยู่ในพวกนี้ อย่างตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยพระพุทธรูปบูชาถูกไหมคะ พระพุทธรูปที่นักเรียนมองเห็นเนี่ยเขาก็จะแบ่งได้ทำไมถึงรู้ ว่าพระพุทธรูปเนี่ยมันเหมือนกันไหม นะเพราะว่าลักษณะพระพุทธรูปแต่ละช่วงแต่ละยุคเนี่ย จะปั้นออกมาหรือสร้างออกมารูปแบบจะไม่เหมือนกัน นะอย่างยกตัวอย่างเช่น สมัยของนักเรียนสมัยเนี้ย เวลาวาดรูปนักเรียนก็จะเขียนแบบอะไร การ์ตูนของนักเรียนน่ะก็จะกลมๆเป็นหัวเป็นหางอะไรไม่รู้เป็นรูปสัญลักษณ์ใช่ไหมคะจะรูปแบบหนึ่งแต่ในสมัยของคุณครูเป็นเด็กๆเนี่ยไม่ใช่คุณครูจะต้องวาดให้มันเหมือนเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้องวาดตามแบบด้วย นะในสมัยนั้นคือลักษณะมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละช่วงเหมือนพระพุทธรูปที่นอนอยู่เมื่อกี้นี้ก็จะบอกได้ว่าเป็นสมัยไหนถูกไหมคะ ต่อไปเอาดู ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย มีอักษรจารึกไหมคะ ไม่มี ไม่มีแต่อันนี้มันบ่งบอกถึงอะไร มันบ่งบอกเรื่องราวของอะไร วงล้อแห่งธรรมบ่งบอกถึงอะไร ความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา นะ อยู่ๆขึ้นมาเขาก็ขุดเจอถูกไหม พอขุดขึ้นมาปั๊บโอ้ ตรงนี้ในอดีตนะเคยมีความสงบมีความร่มเย็นต้องมีความสำคัญแน่ๆเพราะพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีร่องรอยอยู่ตรงนี้แสดงว่าผู้คนแถบนี้ต้องนับถืออะไรแน่ๆพุทธศาสนาศาสนาพุทธแล้วคงจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถูกไหมคะ เขาก็ค้นไปเรื่อยๆมันก็เป็นหลักฐานที่สำคัญ ใช่ไหมคะเอาต่อไป นี่ไง หลักฐานยืนยันถึงความสงบสุขถึงความเจริญรุ่งเรือง ถ้าเราเร่ร่อนเป็นชนเร่ร่อนอยู่กลางป่า เราจะมีพระเราจะมีวัดไหม มีไหมคะ ไม่มีใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะถ้าเราเป็นคนเร่ร่อนนะเราจะไม่มีอะไรที่เป็นหลักฐานแสดงว่าตรงนี้ผู้คนที่อาศัยอยู่แถบนี้ก็จะต้องเป็นคนที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา เห็นเสาไหม ใหญ่โตมโหฬารใช่หรือเปล่า แสดงว่าคนเนี่ยมีจิตศรัทธาแรงกล้านับถือศาสนา ถูกไหมคะอ้าวถูกอ้าวต่อไป เพื่อนบอกว่าเครื่องใช้ไม้สอย เราขุดค้นพบขึ้นมา แถวแถวบ้านนักเรียนเคยขุดเจอไหม ทำไมคะ มีถ้วยหรือดวงวิญญาณอยู่ในนั้น ชอบดูหนังผีเยอะๆอันนี้เป็นหม้อเป็นถ้วยเป็นชามที่เขาขุดค้นพบขึ้นมาพอขุดขึ้นมาแล้วเนี่ย ลวดลายมันไม่ใช่ปัจจุบัน เขาก็ต้องเอาไปพิสูจน์อีกว่า ดินแบบนี้ดินที่ปั้นเนี่ยนะสีแบบนี้ลวดลายแบบนี้ น่าจะมีอายุสักเท่าไหร่ เขาก็ไปคำนวณมาเรียบร้อยใครอยากเรียนวิชานี้บ้าง โบราณคดีส่งไปพิสูจน์หลักฐานเขาบอกว่าหม้อไหเหล่านี้มีอายุประมาณ 3,000 ปี3,000 ปีคิดดูสิถ้าเราอายุ100 ปีนะถ้าเรา100 ปีเนี่ยเราลงไปกี่ทอด หลายช่วงอายุคนลงไปแสดงว่าบริเวณนี้เคยเป็นที่อยู่ของผู้คนมาก่อน มีถ้วยมีชามเสร็จเรียบร้อยเจริญหรือไม่เจริญเจริญไม่ใช่เป็นใช้ก้อนหินเหมือนมนุษย์หินนี่ ใช่หรือเปล่าใช่นะมีการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาแล้วนะ เป็นหลักฐาน นี่ไง ตัวจริงเสียงจริงนอนอยู่นี่ นะใช่ไหม ถ้าเราไม่มีถ้าเราแบบเป็นคนที่เร่ร่อนหรือไม่มีอารยธรรมไม่มีวัฒนธรรมกระดูกเราก็คงไปนอนกลิ้งอยู่กลางป่าแล้ว อยู่ในปากเสือปากสิงโตใช่ไหม อันนี้เรามีการขุดมีการฝังเรียบร้อยมีหม้อมีถ้วยมีชามนะเอาไปใช้ ใช่ป่ะ นะ ตรงนี้เป็นหลักฐานอ้าวต่อไป อันนี้ดีกว่า เห็นชัดเจนร่องรอยของเมืองนะคะชีวิตความเป็นอยู่ปรากฏเห็นเด่นชัดเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่าในท้องถิ่นของเราในชุมชนของเราเคยเป็นอะไรมาก่อน ก็เป็นลักษณะนี้เคยเป็นเมืองที่เป็นเมืองในอดีตที่มีการยกทัพอะไรอย่างนี้ เป็นเมืองหน้าด่านเป็นเมืองอะไรที่เราเรียนมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเป็นอาณาจักรอย่างภาคใต้อาณาจักรศรีวิชัยนะบ้านเราข้างบนเหนือเหนือขึ้นไปนครปฐมราชบุรีอาณาจักรทวารวดีทำไมถึงบอกได้ว่าตรงนั้นเป็นแบบทวารวดีเพราะว่าสิ่งก่อสร้างหรือพระ ตึกรามบ้านช่องที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยมันเป็นศิลปะแบบสมัยนั้นเขาก็เลยบอกได้อันนี้คือหลักฐาน เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเอ๊ะบ้านเรามีอะไรเกิดขึ้นมาสร้างขึ้นมาเองไม่ได้นะ ต่อไป แบ่งตามช่วงเวลา หลักฐานก็สามารถแบ่งตามช่วงเวลาได้ แบ่งตามช่วงเวลาจะแบ่งยังไงดี เมื่อกี้นักเรียนก็ลืมไปเลยไอ้แบ่งตามลายลักษณ์อักษรกับไม่เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมคราวนี้จะแบ่งใหม่ละ แบ่งตามช่วงเวลาบ้าง นะ มันมีคำว่า หลักฐานชั้นต้น หลักฐานชั้นต้น อันนี้นักเรียนลองดูนิดหนึ่งประโยคนี้จะสมบูรณ์หรือเปล่านะ นักเรียนดูนะ หลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานที่เป็น หมายถึงหลักฐานที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะ หรือ เป็นหลักฐานที่อยู่ในช่วงนั้นน่ะ เป็นหลักฐานที่อยู่ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆนะเป็นหลักฐานที่เป็นเหตุการณ์จริง ในสมัยนั้นนักเรียนเติมคำว่าจริงลงไป จริงเหตุการณ์จริงเขียนหรือเปล่าเขียนนะ เป็นของใช้ นะเป็นของใช้เป็นตึกรามบ้านช่อง อย่างสมมุติในสมัยของกรุงสุโขทัยเนี่ย หลักฐานชั้นต้นก็คืออะไรคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เพราะว่าเป็นวัดเป็นพระราชวังที่คนในสมัยนั้นอยู่จริง นะมีเตาที่เอาไว้เผาถ้วยชามก็มีจริง เป็นหลักฐานอย่างนี้เขาเรียกว่าหลักฐานชั้นต้น นะหลักฐานชั้นต้นก็คือร่วมสมัยเข้าใจคำว่าร่วมสมัยใช่ไหมคะคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยที่เป็นช่วงอยู่กรุงศรีอยุธยาอยู่กรุงสุโขทัย เพราะฉะนั้นหลักฐานชั้นต้นของนักเรียนก็จะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในช่วงนั้นอาจจะเป็นหลักศิลาจารึก ที่พ่อขุนรามคำแหงให้จารึกถูกไหมคะ หรืออาจจะเป็นพระราชวังวัดวาอารามอันนี้ ก็เป็นหลักฐานชั้นต้น นะ เป็นหลักฐานชั้นต้นอ้าวต่อไป เสียงคุยกันจุกจิกแสดงว่าเสร็จแล้ว ต่อไปอันที่สองหลักฐานชั้นรอง เขียนนะคะ ถ้าแบ่งตามช่วงเวลาก็เป็นหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองจะไม่เกิดร่วมสมัย นะจะไม่เกิดขึ้นในสมัยนั้นแต่เป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลังอาศัยคำบอกเล่าหรือข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น นะ หลักฐานที่เขียนขึ้นภายหลังอาศัยคำบอกเล่า หรือข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้น สมมุติในตัวอย่างอย่างเช่นประวัติหมู่บ้านของนักเรียนเนี่ย นะ อย่างแถวแถวบ้านครูเนี่ยคุณเขาบอกว่าที่ชื่อหนองพันพุกเนี่ยเพราะว่าในสมัยก่อนมีนายพรานคนหนึ่งชื่อพุก แล้วก็มาหากินอยู่แถวๆเนี้ยอุดมสมบูรณ์มีสิงสาราสัตว์มากมีหนองน้ำ ครูก็ไม่ได้ไปถามตาพานพุกหรือคนในสมัยนั้นเพราะทำไมหมดแล้ว ตายหมดแล้ว แต่คนในสมัยนั้นได้เล่าให้ลูกหลานฟัง นะ เล่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงสมัยนี้ก็เลยเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่ามันมีข้อมูลมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเขียนประวัติหมู่บ้านของบ้านหนองพันพุกก็ต้องเป็นหลักฐานชั้นรอง นะหลักฐานชั้นรอง ทีนี้หลักฐานชั้นต้นอยู่ที่ไหน หนองน้ำยังอยู่ไหม ยังอยู่นั่นแหละไปถ่ายรูปมาตรงนั้นคือหลักฐานชั้นต้น ว่าหนองน้ำนั้นยังอยู่รอยสัตว์ยังอยู่ไหม ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะ อ้าวอันนี้คือสิ่งที่ แบ่งในเรื่องของหลักฐาน ทีนี้ลองดู นักเรียนป .4 เนี่ยเก่งมากๆก็ลองดูซิว่าจะแบ่งถูกหรือเปล่า ตกลงหลักฐานเราแบ่งแล้วนะคะ เอาทีนี้นักเรียนลองดู เขียนเสร็จหรือยัง เดี๋ยวลองดูนะ คุณครูมีให้เด็กๆดูเนี่ย กี่ข้อ มีอยู่10ข้อ มีอยู่10ข้อ ลองดูนะอย่าเพิ่งเขียนนะเดี๋ยวครูจะให้เขียน คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกลงในตาราง